โอ้ย ตอนนี้เด้อบัดนี้สิพากินเด้อพี่น้อง
หัดตอนหน่อยนะ
ห่อผัก
อ่ะมันจังมันจังมันจังอันนี้
ยังบ่ได้
มันจังมันจังแหลกเร็ว เพราะว่าผู้เฒ่าแขวบ่ค่อยดีปานใด
แอดมินเตรียมพร้อมเด้อจักหน่อย
ห่อผักใส่ผัก
บ่ไล่โดนมื้อนี้
ใส่ผักหอมใส่ผักชี
บ่ เลาเลาสิทดลองระบบซื่อซื่อ
ใส่ผักหมดทุกผักค่ะ
เงินแสดงว่าเข้ามาหอดแล้วเห็นบ่ อืม แอดเคลียร์อย่างละทาง
ห่อบัดนี้ห่อ โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้ว่า
ปาพี่แขกคนจะแพ้ของไปยัง
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ตั้งน้ำจิ้มใส่ อืม เยี่ยม หอมใบพะอีโย สวัสดีค่ะ แม่ต้อยนะคะ มื้อนี้แม่ต้อยก็สิมาพาเฮ็ดแนวกินค่ะ เฮ็ดหยังติ ย่างไส้หมูค่ะ แม่ต้อยสิพาย่างไส้หมูกิน แซ่บๆมื้อนี้
อบก็ว่าอบนะ
อ้นอบอบเริ่มข้าว เริ่มข้าว อบ นี่ค่ะอันนี้คือไส้ที่ว่าเฮา เฮ็ดแล้วค่ะเฮาขูดเฮาหยังแล้วแล้วมักแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่กับผักผักกับแกล้มค่ะนี่ลืมผักอีกอันนึง อันนี้ บ้านเฮาเอิ้นผักอีเลิศค่ะ ผักอีเลิศ
ภาษาไทยเรียกชะพู
ภาษาไทยเอิ้นหยังน้อบัดนี้
ชะพู
ใบสะพูภาษาไทยเอิ้นสะพูโอ้ยบ่รู้จักตก
ตามมันหัว
ตกภาษาไทย
เอาเลย
บัดนี้กับนี่กับแก้มกับนี่ใบผักอีเลิศแล้วการหอมผักบัวผักชี แล้วการ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ บ้านเฮาเอิ้นนั่น คนไทยเอิ้นอิหยังเหรอ
คะน้า
โอ๊ย
อืมผักชีแหมชีฝรั่ง
ผักชีหอม
ผักชีฝรั่งเลย
อ้าว
ชีหอม
ผักชีฝรั่ง
ชีฝรั่งเป็นหอมใบเลื่อย
หอมผักชีหอม
เอออันนั้นชีฝรั่งอันนี้อันนี้ผักชีแล้วก็ผักชีธรรมดา
แม่นผักชีธรรมดาบ้านเฮาผักชี นี่เป็นกับแกล้มอันนี้ก็สิเป็นเนื้อที่ว่าเฮาหมักแล้วค่ะ ย่างบัดนี้เฮา ย่างแบบแซ่บๆย่างแล้วมันสิกรอบ เฮาเฮาย่างโอ้บ่แม่นย่างแม่อบอบลืมที่จะว่าย่าง เฮาอบนี่มันสิกรอบกรอบกว่าเฮาย่างเอามันคือตกลงไปจังซี่มันขีบบ่อยู่ทำไม
สร้างมัน
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงย่างค่ะ แบบ อบแล้วแล้วนี่มันสิเหลืองอุยหุย
บ่มีหมกพริกผงบ่
แล้วก็หอมพร้อมเพราะว่าเฮาหมักกระเทียมพร้อมหมักกระเทียมแบบ หลาย
กินเสร็จไรอ่าง
โอ้ยตกลงไปแล้ว จีบขึ้นมาบ่เป็นหยังอยู่ในหม้ออยู่ หยุด
ดิ
โอ้ย มันตกนะ แหม ตกดีเนี่ยมันมืน เอาตอนใหญ่ๆก่อน
เมื่อเมียสาวว่าเป็นหยัง
ย่างแล้วก็ เดี๋ยวเราเข้ากับที่มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน ไว้จะจิ้ม พูดตามน้ำจิ้ม น้องโซ่ฮอตค่ะ ตามน้ำจิ้มช่วยกัน แต่ว่าผู้ผู้หมักนี่ ผู้หมักนี่แบบแสบแบบนัวเลยนะคะ
ผู้ใดมักแม่
ทัศนีค่ะ
หน้าหุ้มนะ
ทัศนีค่ะเป็นคนหมักค่ะ
ผู้ชายกินวะ
น้ำน้อยว่าเปล่า
แม่ใหญ่ต้อยแม่ใหญ่ต้อยเป็นผู้ทากินกับผู้ย่าง
เวลาอบซะก่อนมา
โซโซโซค่ะโซ ใจหนีเล็กตัวค่ะ
ปิดฟ้าแบบ
กับเขาหรือว่ากับแกม
ทั้งกับเขาทั้งกับแกมค่ะ
เบิดเร็วแบบ
เปิดใช้ระบันนี้
หมุนหมุนหมุนมาหมุนก่อนหมุน
เอาลง
รอแอดมินอนุมัติสักครู่นะคะ
เอาถึงก่อนเอาถึงก่อนหมุน
เขาหมุนตัวไหนตัวนี้
เอาหมุนตัวเลขมาหกสิบหมุนมาหกสิบ
มันก็เนี่ย
นี่บ่
อืม
หกสิบ
หกสิบ
โอเค
โอ้ทอวือวือเลย
อบมันไม่ขึ้นละ
ค่ะ
รอดู
รอดูค่ะ ว่าเฮาเฮาเฮาอบแล้ว มันสิน่ากินบ่
ถ้าแอดมินอนุมัติแล้ว เดี๋ยวแอดมินแจ้ง
แม่ยายต้อยสิพากินมื้อนี้
ไปอีกทีนะคะ
แล้วกัน
เอาซอส
ฮ้อนบ่
บอ
บอขึ้นขึ้นเออ
โอ้
ยกขึ้นมัน
ยแทนแทนแท
เนี่ยอะไร
นตอนนี้ สุกแล้วค่ะ
เออตามไม่ได้ล่ะ
ว้าว
ลุกบุบบุบ ลุกแล้วค่ะ
แตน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 
ปาด
ลุกมันใหม่แล้วเดิน
โอ
เจ้าของกิน้ดอก
แบบเหลืองเลยนี่โอ้จนกรอบเลย
แบบแซ่บ
แบบกรอบเลย ค่ะมาเด้อค่ะมากินน้ำกันบัดนี้แบบกรอบเลยแซ่บ
นี่มึงไง
มันยัง
จะฝ่าซีมมันร้อน มันร้อนมันร้อนจะฝ่าซีมตี อุ้ย เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องมึงที่หลังแบบกรอบเลย มาเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะ สิพากินได้บัดนี้
หัวโขกเลยลูก
เอาตอนหนึ่งมันตก ขอจุบนะคะ นี่
เหี่ยวแล้ว
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน อุ้ยคือคือกรอบดีแท้ว่า ว่าแม่นทอดเอา
แซ่บกว่าทอดแล้ว อันผมแบบเออผม จะได้ปะอาม
มันย้ายลำเนี้ยมันมี
จะได้ปะ
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาตัวนี้ขึ้นก่อน เพราะว่ามันดัน มันตกลงไป มันตกลงไป แนว ดูมึงดูมึงดู นี่ นี่ บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันอยู่ในหม้ออยู่ มันตกลงไปในหม้อ เดี๋ยวที่มันก่อน ตีราคา แบบแซ่บมาเด้อค่ะบัดนี้
กินไหมคะนะแม่
มันยังห่อนอยู่
เอาละ ตอนกินยังไทย
แบบแซ่บ โอ้ยตอนนี้เด้อบัดนี้สิพากินเด้อพี่น้อง
นะครับตอนหน่อยอ่ะ
ห่อพัก
อ่ะมันจังมันจังมันจังอันนี้มันจังมันจังแหลกเร็ว
ยังบ่ได้
เพราะว่าผู้เฒ่าแขวบ่ค่อยดีปานใด
แอดมินเตรียมพร้อมแล้วจักหน่อย
ห่อผักใส่ผัก
บ่ไล่โดนนี่
ใส่ผักหอมใส่ผักชี
บ่เราเราสิทดลองระบบซื่อ
ใส่ผักหมดทุกผักค่ะ
นั่นแสดงว่าเข้ามาหอดแล้วเห็นบ่ แอดเกียร์อย่างละทาง
ห่อบัดนี้ห่อ โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้ว่า
ตามพี่เกียร์เขาจะแพ้ของไปวันนี้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ตั้งน้ำจิ้มใส่ อืม เยี่ยม หอมใบพะอีเลย หอม แบบหอมเลย
เป็นตาแซ่บแท้แม่
แซ่บ ใส่ผักหลายๆปกติ อืม ห่อเข้าไป
เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแห้งไข่
อืม
เฮ็ดแบบแห้งแบบ ไอ้ก็จะไปต้มเอา
ย่อเข้าปากไว้ไร เข้าปากไปนี่ อ้ำบัดนี้ อ้ำหุ่นนะหุ่น
อื
แบบบ่
ม
แปดนี่แบบเขียวยังดีอยู่พี่น้อง
จักมีก่อน
แปดนี่
เอาบัดนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง กินโลด
อันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เมนูใส่ย่างหมู
ใส่อบใส่อบ
ใส่อบแม่ลืม
เออ
มิแต่ว่าแต่ย่าง มันหลงข้าวหลงข้าวผู้เฒ่าก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะหลงหลงลืมลืมสำหรับเมนูย่างใส่หมูค่ะ กะแบบแซ่บถ้าผู้ใดอยากกินก็เฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะ แบบหอมแบบแซ่บรสเฮากะ
แนบกล่องแม่เนาะ
เฮากะใส่ นี่ล่ะคือสูตรของแม่ต้อยสิมีใบผักอีเลิศ แล้วก็ผักหอมชีหอมชีเฮาบ้านเฮา แล้วก็ต้นหอม แล้วก็หอม ใส่ละหอมนั่นเฮาหมดแล้วตัวนี้โอ้ยแซ่บหลายจนหอมหมดพี่น้อง บัดนี้ก็ม้วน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 เข้ากันเครื่องใส่นี่ก็กรอบพร้อมแบบว่าเฮาย่าง เขาอบแบบกรอบนะคะ อัน
คลิปหน้า
สำหรับมื้อนี้นะคะ ขอจบคลิปนี้ไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ยายต้อยสิพากินย่างอีหยังอีวุ่นย่างหมูก็บ่จักย่างหมูน้อยแบบเป็นโตให้เบิ่ง ให้เบิ่งแล้วก็ให้กินพร้อมสำหรับคลิปหน้านะคะ แต่ว่าคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างแม่ต้อยด้วยนะครับผมแม่ต้อยยังเกาะเจ๊ต้อยคนมักม่วนเตี๋ย
ค่ะ เว้าวันนี้เก่งปานใดค่ะ
เจ๊ต้อยคนมักม่วนนะครับพี่น้อง
เฮา
ฝากกดไลค์กดแชร์ มันเป็นรายได้อีกทาง
ค่ะ
มันเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของทีมงานนะครับผมกะ
แม่นค่ะ
ซอยๆกันไปนะครับ
โอ้
บ๊ายบายกันหน่อย
ไปอันนี้คือเป็นตาแซ่บ
บ๊ายบายพี่น้องไหม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบซ้ำนี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ